สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับไพศาลีเช่นเคยครับผมอาณาจักรรถบ้านหน้าสนามกีฬาจังหวัดสระบุรีครับบอกแล้วว่า เราปล่อยจริงครับปล่อยจริงขายจริงครับ ปล่อยจริงขายจริงครับผมบอกแล้วว่าเราเอาสไลด์ อีซูซุ MU-X นะครับผมอีซูซุ MU-X เครื่อง สามพัน ขับสองตัวท็อปแล้วครับผมไปส่งลูกค้านะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าลูกค้าทำอาชีพอะไรทำไมถึงรถอีซูซุ MU-X ได้ครับเดี๋ยวมาดูนะครับบอกแล้วว่าไพศาลีเจริญยนต์นะครับผมบอกแล้วว่า ขายจริงซื้อจริงปล่อยจริงนะผมบอกว่าขอให้ทุ่งไร่ทุ่งนามีถนนหนทางเราไปส่งฟรีให้ทั่วประเทศนะครับบอกเลยว่าเราขายรถคุณภาพเดี๋ยวมาดูครับว่าลูกเลี้ยวถึงบ้านลูกค้าว่าลูกค้าทำอาชีพอะไรทำไมถึงซื้อรถเจ้า MU-X คันนี้ได้รถปี สองพันสิบสี่ เครื่อง สามพัน ตัวท็อปแล้วผมขับสองครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับบอกแล้วว่าไพศาลีเจริญยนต์บอกแล้วว่าขายรถคุณภาพบอกแล้วว่าการันตีบอกแล้วว่าเราขายรถคุณภาพรถเดิมรถดีครับบอกว่าส่งมอบความสุขให้กับลูกค้านะครับและอย่างหนึ่งนะครับ เราขายรถดีครับผมบอกว่าอนาคตข้างหน้าบอกแล้วว่าสภาวะเศรษฐกิจไม่ดีลูกค้าปล่อยยึดไฟแนนซ์ก็ประมูลได้ราคาเพราะเราได้รถดีรถเดิมรถคุณภาพไปนะครับบอกแล้วว่าเราขายรถดีเราลูกลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถอยู่นะครับบอกแล้วว่าอย่าลืมนึกถึงไพศาลีเจริญยนต์นะครับบอกแล้วว่าคุณเสียเงินครั้งนี้แล้วคุณจะไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับบอกแล้วว่าสโลแกนไพศาลี วันนี้คุณยังไม่เห็นค่าวันข้างหน้าคุณเห็นค่ากันในรถคันนี้แน่นอนว่าคุณขายได้ราคาคุณบอกขายวิ่งขากลางหาคุณแน่นอนนะครับสวัสดีครับ
Premium Beat dot com. Premium Beat dot com. Premium Beat dot com.
ครับผม สไลด์ขึ้นรถแล้วครับเดี๋ยวไปปลายทาง เสาให้นะครับผมปลายทางเสาให้ครับ เราส่งฟรีทั่วประเทศนะครับผมเราส่งฟรีทั่วประเทศนะผมใกล้ไกล ห้าร้อยเมตรก็ส่งนะครับสองร้อย สองร้อยเมตรก็ส่งโลนึงก็ส่งครับขอให้บอกเจตนาของอารมณ์ของลูกค้าบอกเลยว่าเราส่งทุกที่ทั่วประเทศทั่วประเทศนะครับผมมีคันนามีถนนหนทางพร้อมหาดสไลด์ลงเราส่งได้นะครับบอกได้เลยว่า บอกเลยลูกค้าเราตอบสนองได้นะครับดูใต้ท้องนี่สวยงามมากครับใต้ท้องเรานี่บอกเลยว่าคัดสรรคุณภาพสวยงามมากครับไม่มีพ่นกันสนิมโจตันถ้อยเสียขาวใหม่เอี่ยมนะครับน็อตน็อตทุกตัว original จากโรงงานแล้วบอกเลยว่าคันนี้สวยงามจริงครับ เราขายรถคุณภาพจริงครับบอกเลยว่าวันนี้ ไพศาลีเจริญยนต์บอกแล้วว่าเราส่งมอบความสุขให้กับลูกค้าบอกแล้วว่าสวยงามจริงครับ เราขาย รถคุณภาพให้กับลูกค้าไปใช้งานบอกแล้วว่าคุณใช้งานอย่างเดียวยาวๆครับผมบอกแล้วว่าเดี๋ยวไปทางไปเจอกันครับขอบคุณมากครับ
Premium Beat dot com.
มาแล้วค่ะ ตอนนี้เรามาถึงหน้างานกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่นี่คือวัดอัมพวันเนาะ แต่ว่าก็อยู่ในเขตจังหวัดสระบุรีเหมือนกัน เดี๋ยวเราเอารถสไลด์ลงก่อนนะคะ เดี๋ยวจะพามาชมโฉมหน้าผู้โชคดีที่ได้รถสวยๆจากไพศาลีเจริญยนต์กันค่ะ เดี๋ยวดูกันนะ บริการส่งฟรีด้วยรถสไลด์ทำสัญญาฟรีด้วยนะคะ ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งนั้นไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนในประเทศไทยนะคะ เราส่งให้ฟรีเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ เซลล์อ้อมไม่ได้มาคนเดียว มาพร้อมกับเสี่ยรี
สวัสดีครับพี่ก้าว
สไลด์มาให้เลยทีเดียว
บอกแล้วว่าของผมมีทางลงทุ่งไร่ทุ่งนาผมส่งหมดส่งฟรีครับห้าร้อยเมตรสองร้อยเมตรหนึ่งโลส่งฟรีทั่วประเทศครับ
อ่ะเดี๋ยวเราขออนุญาตเอารถลงก่อน แล้วเดี๋ยวไปสัมภาษณ์ลูกค้ากันอีกรอบหนึ่งนะ
สวัสดีครับ เดี๋ยวเราขออนุญาตเอาสาย safety ออกจากตัวรถก่อนนะครับ พอดีเรารัด ความปลอดภัยครับผมเราจะส่งใกล้ส่งไกลยังไงก็ต้องคำนวณนึกนึกถึงความปลอดภัยของรถก่อนนะครับบอกแล้วว่า เรารัดล้อนะครับรัดยางเพื่อ ไม่ให้การตกตกหล่นนะครับหรือเฮียภาษาลาวเขาเรียกว่าไงนะ ภาษา มาซีเฮียลงห่างทางอะไรเงี้ย ครับ มันซีเฮียมันซีเฮียต้องห่อไว้อย่างดี นี่ครับเราก็ แกะลงแล้วครับเดี๋ยวทีมงาน ผู้จัดการอ้อมครับกระบี่มือหนึ่งถอยลงได้เลยครับอ่าครับ เดี๋ยวส่งมอบความสุขกันนะครับบอกแล้วครับว่าสวยงามมากครับ
Premium Beat dot com. Premium Beat dot com.